สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่เราได้หว่านถั่วแขกลงไปแล้วนะครับ สิบห้า วัน ตอนนี้ถั่วแขกของเรานะครับ อยู่ด้านหลังของลุง ก็ โตแล้วก็แตกใบจริงแล้วนะครับ รากของเขาก็เริ่มออกหากินกันแล้ว ช่วงนี้นะครับ เราจะต้องมากำจัดหญ้าในแปลงของถั่วแขกเรา ซึ่งจะมีทั้งหญ้าใบแคบ แล้วก็หญ้าใบกว้าง หญ้าใบกว้างนะครับ ก็จะมีลักษณะ ใบ ที่เป็นพืชตระกูลเดียวกับถั่วแขกของเรา แต่เรามีวิธีที่จะกำจัดหญ้าพวกนี้ ออกจากแปลงได้นะครับ โดยการ ฉีดพ่น เดี๋ยวลุงหนุ่ยจะพาไปดูนะครับว่าลุงหนุ่ยใช้ อะไรในการฉีดพ่นเพื่อกำจัดหญ้าทั้งใบแคบและใบกว้าง เพื่อจะให้เหลือเฉพาะต้นถั่วอย่างเดียวนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู แปลงถั่วกันนะครับ นี่ครับเป็นแปลงถั่วแขกหรือถั่วเขียวผิวดำของเรานะครับ ที่ ได้หว่านเพาะปลูกไปแล้ว สิบห้า วัน ตอนนี้ก็เขียวขจีทั้งพื้นเลยนะครับ นี่คือต้นถั่วแขกที่อายุ สิบห้า วันนะครับ ตอนนี้ ลำต้นก็เริ่มแข็งแรงนะครับ ลักษณะของลำต้นของถั่วแขกจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ลำต้นก็เริ่มแข็งแรง ใบจริงแตกออกมาแล้วนะครับ นี่คือส่วนของใบจริง อันนี้เป็นใบเลี้ยงนะครับ สองใบล่างคือใบเลี้ยง เดี๋ยวเรามาถอนดูนะครับว่า รากเขาเริ่มหาอาหารหรือยัง ทุกคนเห็นไหมครับ รากเขา เริ่มหาอาหารแล้วครับ เริ่มมีรากฝอยออกมาด้านข้าง เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงนี้เราก็ สามารถฉีดยา กำจัดวัชพืชในแปลงเราได้ โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อต้นถั่วแขกนะครับ นี่คือวัชพืชประเภทใบแคบนะครับ หรือไม่กระทั่งต้นข้าวโพดก็เป็นวัชพืชนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ต้องการแล้ว เขาก็จะกลายเป็นวัชพืช ลักษณะของวัชพืชใบแคบนะครับ ก็จะลักษณะใบจะเป็น ลีๆยาวๆแบบนี้ครับ ซึ่งเราสามารถกำจัดได้โดยการใช้ สารเคมีนะครับ เพราะว่าเราเป็นเกษตรแปลงใหญ่ เราต้องใช้สารเคมีเข้ามาช่วยในการกำจัดนะครับ วิธีกำจัดวัชพืช ใบแคบประเภทนี้นะครับ เราก็จะต้องใช้ สารเคมีตัวนี้ครับ ชื่อสามัญเขาก็คือ ควิซาโลฟอต พีเอทิลนะครับ นี่ชื่อสามัญนะครับ ส่วนด้านบนก็เป็น ชื่อทางการค้าแล้วแต่บริษัทจะตั้งนะครับ ใช้ในการกำจัดวัชพืชประเภทใบแคบในป่าถั่ว ไม่ว่าจะเป็นถั่วแขกหรือถั่วมันนะครับ ส่วนวัชพืชที่เราเจออีกหนึ่งชนิดก็คือประเภทใบกว้างนะครับ นี่ครับ ทุกคนเห็นไหมครับอันนี้ก็คือวัชพืชประเภทใบกว้าง แต่บางคนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะใบมันก็เรียวๆยาวๆแต่จริงๆนะครับเวลามันออกมาใหม่ใบมันจะไม่ใหญ่ไม่ยาวขนาดนี้นะครับใบมันจะกลมๆป้อมๆซึ่งวัชพืชอย่างนี้นะครับกับต้นถั่วของเราเป็นพืชประเภทใบกว้างเหมือนกัน แต่ก็มียานะครับที่ใช้ในการกำจัดวัชพืชประเภทใบกว้างเช่นนี้ เราก็ใช้ตัวนี้เลยครับ ชื่อสามัญของเขาก็คือ โฟมีซาเฟนนะครับ ส่วนชื่อทางการค้าก็แล้วแต่บริษัทจะตั้งเหมือนกันนะครับ ใช้ในการกำจัด วัชพืชประเภทใบกว้างในป่าถั่ว ในแปลงถั่ว นี่นะครับอันนี้ลุง ได้ฉีดไปแล้วนะครับสองวัน ทุกคนเห็นไหมครับก็ลักษณะของต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ ใบเขาก็จะเริ่มไหม้ยอดก็เริ่มตายลงนะครับ แล้วก็ ส่วนนะครับ วัชพืชประเภทใบกว้าง นี่ครับต้นข้าวโพดที่หลงเหลืออยู่เห็นไหมครับใบก็จะเริ่มไหม้แล้วก็ตายลงไป หลังจากนี้ไปประมาณสี่วัน วัชพืชเหล่านี้ก็จะตายออกจากไร่ไป ก็จะเหลือเฉพาะต้นถั่วแขกอย่างเดียวครับ ในช่วงที่เรา ฉีด สารกำจัดวัชพืชนะครับ เมื่ออายุสิบห้าวันเราก็ควรที่จะ ใส่ ยาป้องกันและกำจัดแมลงลงไปด้วยนะครับ นี่ครับลุงก็ใช้เป็น ชื่อสามัญก็คือไดเมโทเอตนะครับ ส่วนชื่อทางการค้าก็แล้วแต่บริษัทจะตั้งเหมือนกันครับ ผสมร่วมกันได้นะครับ แต่ มีแต่นะครับ แต่ห้ามใส่สารจับใบนะครับ เพราะว่าสารจับใบ จะมีผลกระทบกับ ต้นถั่วแขก ทำให้ถั่วแขกของเราเฉา หยุดการเจริญเติบโตไปได้หนึ่งระยะนะครับเพราะฉะนั้นห้ามใส่นะครับ ตั้งแต่หว่านถึงวันกำจัดวัชพืชคือ สิบห้า วัน และหลังจากวันที่เรากำจัดวัชพืชลงไปแล้วอีกประมาณ สิบ วัน เราก็จะต้องมาบำรุงต้นถั่วแขกของเรากันแล้วนะครับ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ลุงหนุ่ยลืมบอกไปนะครับ การทำถั่วแขกนะครับ เราใช้ปุ๋ยทางใบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วตามไปดูคลิปหน้านะครับ ว่าลุงหนุ่ยใช้ปุ๋ยสูตรไหน และมีอะไรบ้างที่จะบำรุงต้นถั่วแขก สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน